สวัสดีครับพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้เป็นเหตุผลสุดท้ายที่ผมจะต้องอธิบายกับท่านผู้ชมฟังเพราะเราอยู่ในหัวข้อว่าเพราะเหตุไรพระเจ้าจึงต้องส่งพระเยซูคริสต์เข้าโลกใบนี้ เราพูดเหตุผลประการ 1 2 3 ไปแล้ว 1 ก็คือมนุษย์มีขีดจำกัด 2 เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระเจ้าอย่างที่ 3 ครับเพราะหลักตรรกศาสตร์ครับ มนุษย์เป็นคนบาปสกปรกไม่สามารถทำตัวเองให้สะอาดได้จะต้องมีบางอย่างที่สะอาดมาชำระเขาและเมื่อบางอย่างชำระเขาเสร็จสิ่งนั้นก็สกปรกเขากลายเป็นสะอาดพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนน้ำนะฮะที่ซักเสื้อสกปรกพระองค์กลายเป็นน้ำที่สกปรกไม่ใช่บาปของพระองค์แต่บาปของพวกเราครับเรากลับกลายเป็นคนสะอาดได้รับการยอมรับจากพระบิดานั่นคือเหตุผลประการที่ 3 ที่พระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์เข้ามาโลกใบนี้วันนี้เรามาดูเหตุผลประการที่ 4 ครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์อันนี้คือยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนทั่วโลกจนได้ทรงประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เหตุผลประการสุดท้ายครับ ที่พระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกใบนี้ก็เพราะความรักครับ ความรัก และความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์นะครับไม่เหมือนความรักของมนุษย์ด้วยกันเอง มนุษย์เนี่ยรักแบบมีข้อแม้มนุษย์รักเพราะมนุษย์รักเพราะฉันรักเธอเพราะเธอสวยพ่อแม่รักลูกเพราะเขาเป็นลูกถ้าเขาไม่ใช่ลูกฉันก็ไม่รัก ฉันรักเพราะเธอดีฉันรักเพราะเธอเก่งถ้าเธอไม่ดีไม่เก่งฉันก็ไม่รักแต่ความรักของพระเจ้าไม่ใช่ ไม่ว่ามนุษย์คนนั้นจะเป็นยังไง บาปน้อยบาปมากขนาดไหน สถานะไหน ล้มมาแล้วกี่ครั้งอ่อนแอไปกี่ครั้ง ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์พร้อมจะประทานพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเขา ท่านผู้ชมครับ เหตุผลประการสุดท้ายที่บอกว่าทำไมพระเจ้าต้องส่งพระเยซูคริสต์เข้าไปโลกใบนี้ก็เพราะความรักที่พระองค์มีต่อมนุษย์ทุกคนที่พระองค์ทรงรักครับพระองค์รักท่านมากๆลองคิดดูสิครับ สมมติว่าผมนายนิกรเนี่ย มีลูกชายคนเดียว สมมติว่าผมมีลูกชายคนเดียวนะครับแล้ววันหนึ่งผมมีเพื่อนรักคนหนึ่งชื่อว่านายศักดิ์สมมติว่าชื่อนายศักดิ์แล้วกันนะครับถ้าตรงชื่อใครก็ขอโทษด้วย ผมกับศักดิ์เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันและผมมีลูกชายคนเดียว วันหนึ่ง ถ้านายศักดิ์เพื่อนผมเนี่ยไปทำผิดกฎหมายร้ายแรงครับต้องถูกประหารชีวิตมีทางเดียวที่ช่วยเพื่อนผมได้นายศักดิ์ได้ก็คือต้องให้ลูกชายผมคนเดียวเนี่ยไปตายแทนเขา ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะยอมให้ลูกชายผมเนี่ยไปตายแทนนายศักดิ์ไหมครับ ผมก็จะพูดกับนายศักดิ์เพื่อนผมอย่างนี้ครับ ศักดิ์เอ้ย ฉันรักเพื่อนนะ แต่ถ้าจะให้ลูกฉันไปตายแทนนายนะขอเชิญนายตายเถอะ <laughs> ไม่มีหรอกครับเราไม่ยอมสละลูกหรอกครับแต่เห็นไหมครับ พระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวองค์พระบิดายอมสละ นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ครับ เป็นความรักที่ไม่มีข้อแม้ ถ้าท่านผู้ชมนะครับลองแหงนหน้าดูเพดานเวลานี้แล้วถามงี้ครับ พระเจ้า ทำไมพระองค์รักข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ดีเหรอ เราไม่ใช่คนดีเลยครับพระเจ้า ทำไมพระองค์รักข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์หล่อสวยเหรอ ไอ้ความหล่อความสวยอยู่ได้นานที่ไหนนะครับไม่นานก็เหี่ยวเชื่อผม เราในตัวมนุษย์ไม่มีอะไรกระตุ้นให้พระเจ้ารักเลยครับแต่พระเจ้าก็ยังทำไมครับยังรัก พระองค์รักจะได้ทรงประทานสิทธิ์มารับสภาพมนุษย์ตายบนเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปให้แก่เราผมประทับใจคำตรัสของพระเยซูประโยคนึงครับพระเยซูตรัสว่าอะไรครับ ไม่มีใครสามารถ จะครอบครองชีวิตเราได้ไม่มีใครสามารถที่จะเอาชีวิตเราได้ แต่การที่เราตายบนกางเขนสละชีวิต เพราะเราสมัครใจเอง ถ้าพระองค์ไม่สมัครใจนะไม่มีใครสามารถหน้าไหน จับพระองค์ตึงบนกางเขนได้เลยครับแต่พระองค์ยอมครับสิ้นพระชนม์กางเขนเพื่อลบล้างความผิดบาปแก่เรา แล้วท่านล่ะครับจะอยู่นิ่งเหรอครับ ท่านผู้ชมครับเวลานี้ความรอดของพระเยซูคริสต์นะเหมือนกับคลื่นวิทยุที่รอบตัวท่าน ท่านมองไม่เห็นคลื่นหรอกครับแต่ถ้าท่านอยากรู้ว่ามีคลื่นวิทยุจริงหรือเปล่า เอาวิทยุเครื่องหนึ่งมาตั้งและเปิดสวิตช์เสียงเพลงก็เข้าแสดงว่ารอบตัวท่านมีคลื่นเช่นเดียวกันครับบัดนี้ความรอดของพระเยซูคริสต์อยู่รอบตัวท่านนี่เองครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าความรอดพระเยซูคริสต์อยู่รอบตัวท่านจริงหรือเปล่า เปิดใจสิครับ เปิดใจความรอดพระเยซูคริสต์จะเข้าไปในชีวิตของท่าน ยกโทษความผิดบาปแก่ท่านให้ชีวิตใหม่แก่ท่าน และให้ความหวังแก่ท่านว่าเมื่อวันหนึ่งท่านจากโลกนี้ไป ท่านจะอยู่สวรรค์เป็นนิจกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างท่านในแผ่นดินสวรรค์ อย่ารอช้านะครับ โอกาสที่พระเจ้าให้ท่านรอดขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่เท่านั้นผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่าน จะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการความรอดของพระเจ้าและกลับไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้ทรงสร้างท่าน สำหรับวันนี้รายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิใจเรยพรขอลาไปก่อนขอพระเจ้าอวยพรท่านครับสวัสดีครับ